สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับ Siam Channel นั้นจะมารับซื้อเหรียญ10 บาทครับ เหรียญ10 บาทปีที่ผมจะพูดถึงในแบบที่ผมรับซื้อนะครับให้ท่านสังเกตดูดีๆก่อนใช้นะครับถ้าเกิดว่านำไปใช้ก่อนอาจจะมีมูลค่าเพียงแค่10 บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้ามาขายให้เราที่นี่อาจได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทครับสตาร์ท300 บาทต่อเหรียญเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็นะครับเป็นโอกาสทองของพี่น้องประชาชนนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเหรียญนะครับก็มีโอกาสที่จะไปพบเจอเหรียญที่เราตามหาก็ได้นะครับสามารถนำมาแบ่งปันแล้วก็นะครับมาขายให้เราได้ราคาที่สูงนั่นเองครับขออนุญาตนะครับแนะนำในส่วนของข้อมูลเหรียญนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรปีไหนผลิตเท่าไหร่แนวโน้มเป็นอย่างไรในอนาคตแล้วแบบไหนในตอนนี้ที่รับซื้อครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญนะฮะที่เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ที่มีราคาแพงๆขนาดนี้คือปี 2533 นะครับถือว่าเป็นเหรียญกระแส เหรียญกระแสเนี่ยนะครับก็นะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปหลายหลายล้านก็อาจเป็นไปได้หรืออาจจะมีโอกาสราคาหล่นสุดๆก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่าปี 2533 นี้นะครับมีการประเมินและก็มีการประมูลกันนะครับในงานนะครับก็จบกันที่ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับใครเจอเหรียญ10 บาทปี 2533 ก็ถือว่าเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับมีเงินล้านติดไม้ติดมือไปสร้างเนื้อสร้างตัวเลยแต่ระวังนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของเหรียญปี 2533 เป็นเหรียญ10 บาทนั้นมีการปลอมแปลงนั้นจำนวนมากนะครับนำปี 2537 มาตัดหางเลข 7 กลายเป็นเลข 3 นะครับใครที่ยังไม่มีความรู้ก็อย่าเพิ่งรีบดีอกดีใจหรือนำไปขายหรือนำไปซื้อมานะครับเพื่อเก็งกำไรอาจจะเสียใจตลอดชีวิตก็เป็นไปได้ครับด้วยรักและห่วงใยจาก Siam Channel ครับในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นอีกปีพศหนึ่งนะครับเหรียญ10 บาทคือปี 2531 ครับปี 2531 ก็จะมีอยู่ 2 ราคาด้วยกันมีทั้งสภาพที่ผ่านงานใช้ในท้องตลาดนะครับแต่บางคนก็มีแบบเป็นแผงเขียวก็จะได้ราคาที่ดีกว่าเนื่องจากเป็นสภาพ UNC นั่นเองครับหลายคนคงอยากจะทราบว่าคำว่า UMC นั้นหมายถึงอะไรนะครับ UMC คือเหรียญที่ไม่ผ่านงานใช้นั่นเองครับในส่วนของพศถัดมาคือปี 2541 ครับปี 2541 เนี่ยผมต้องบอกไว้เลยว่าเป็นเหรียญที่น่าจับตามองนะครับอีกพศหนึ่งปี 2541 ตอนนี้เราก็รับกันแบบไม่อั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีสภาพสวยๆคมๆที่เป็นสภาพที่เป็นคล้ายๆว่าเปล่งรัศมีนั้นจะมีมูลค่าสูงถึงนะครับ 1,000 บาทต่อเหรียญนะครับเปล่งรัศมีเป็นแบบไหนขออนุญาตนำเหรียญนี้มาอธิบายให้เพื่อนฟังครับเหมือนกับปี 2540 เหรียญนี้ครับเขาเรียกว่าเปล่งรัศมีนะครับคือเป็นเส้นแตกๆเหมือนตะวันตกดินแบบนี้ครับนี่นะฮะเขาเรียกว่า UNC เปล่งรัศมีครับ UNC นั้นมีอยู่2แบบนะครับเพื่อนๆครับ UNC เปล่งรัศมีและก็ UNC แบบใหม่อย่างเดียวให้เพื่อนๆสังเกตดูเหรียญนะครับราคาก็จะต่างนี่คือสภาพ UNC ไม่ผ่านงานใช้นะครับแต่ว่าไม่มีเส้นแตกหรือว่าไม่มีเปล่งรัศมีเหมือนกับเหรียญนี้ครับถ้าเป็นเปล่งรัศมีแบบนี้นะครับจะเป็นปี 40 34 42 44 34 43 ผมรับซื้อกันเลยทีเดียวนะครับหรือจะเป็นปี 40 แบบนี้ผมก็รับที่เป็นพศเก่าๆนำมาประเมินราคาได้เลยนะครับผมยินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเปล่งรัศมีแบบนี้มูลค่าของเหรียญนี่อยู่ที่เปล่งรัศมีนี่นะครับที่เขาประเมินราคากันแล้วก็มีการเล่นกันถ้าเกิดว่าพศที่ไม่ติดอันดับนะครับเน้นไปที่ความใหม่และก็เปล่งรัศมีในเหรียญแล้วเพื่อนๆจะขายได้นะครับมาต่อที่เหรียญนะครับที่ผมนะครับ ทำคลิปบอกกับเพื่อนๆไปครั้งหนึ่งนะครับว่าเหรียญ ที่เป็นเหรียญ1บาทแบบนี้ เพื่อนๆครับเหรียญ1บาทนี้ครับของในหลวงรัชกาลที่9นี่นะฮะซึ่งเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่นะครับเป็นเหรียญตลาดครับเหรียญมีอยู่2แบบนะครับระหว่างเหรียญตลาดกับเหรียญที่เป็นกระแสครับอย่างปี 2533 เรียกว่าเหรียญกระแสนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ตลาดต้องการเนื่องจากจำนวนการผลิตนั้นมีจำนวนน้อย2อย่างบวกกันนี้1กระแส2การผลิตน้อยจึงทำให้เกิดมูลค่าสูงถึง1ล้านบาทนั่นเองครับเหรียญนี้นะครับก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็นเหรียญตลาดและก็เป็นเหรียญกระแสในเวลาเดียวกันครับขณะเวลาเดียวกันนะครับในส่วนของเหรียญตลาดก็คือแค่คุณมีรูปครุฑแบบนี้คุณก็ขายได้เลยครับในส่วนของเหรียญตลาดก็คือครุฑนี่นะครับเป็นเหรียญที่นะครับนิยมการค้าขายกันในตลาดนักสะสมเป็นอย่างมากครับเนื่องจากว่าเหรียญครุฑนั้นนะครับมีความเชื่อกันในหลายเรื่องนะฮะแต่ละคนเชื่อกันนะครับต่างๆนานากันไปบางคนชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษอย่างอาจารย์ Siam Channel ก็ต้องบอกว่าชอบจริงๆเลยนะครับจึงมีการประกาศรับซื้อแบบไม่อั้นครับในส่วนของเหรียญครุฑนะครับหนึ่งละนะครับเหรียญครุฑ2517 นั้นมีราคาแน่ๆละแต่ว่าถ้า สมมุติว่าปี 2517 ที่เป็นกระแสอย่างที่บอกครับเหรียญตลาดกับเหรียญกระแสมารวมกันจึงเกิดมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองครับในส่วนของกระแสนั้นคือเหรียญที่มีการผลิตผิดพลาดในปี 2517 ครับเขาเรียกว่ากระแสครับกระแสนี้เป็นอย่างไรเหรียญคืออย่างนี้ครับ สังเกตดูนะครับนี่ฮะถ้าหมุนเหรียญแล้วปรากฏว่าหน้าและหลังได้หันขึ้นทางเดียวกันแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญกระแสครับแต่เป็นเหรียญตลาดด้วยในเวลาเดียวกันจึงสามารถซื้อได้นะครับขั้นต่ำ 1,000 บาทถึง 2,000 ครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับเหรียญเดียวก็ขายได้ถ้าท่านมีหน้าและหลังและตรงขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญครุฑ1 บาทนี่นะครับแต่ถ้าเอียงมาราคาก็หล่นแต่ถ้าตรงเป๊ะเลยก็ราคาจะสูงขึ้นนะครับขึ้นอยู่ว่าสภาพของเหรียญและองศาของเหรียญนั้นเป็นอย่างไรนี่คือราคาประเมินในตลาดนะครับที่มีการเล่นหากันจริงนะครับเราจึงรับซื้อเพื่อนๆได้แบบสบายมากครับถ้าใครมีแบบนี้นำมาขายได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบกระแสครับต่อกันที่เหรียญนี้เหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญกระแสครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญ10 บาทนะครับปีที่ผมจะพูดถึงกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับท่านตั้งใจฟังดีๆนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่เราตามหาและเรารับซื้อนั้นคืออะไร เหรียญ10 บาทรุ่นนี้ครับด้านหน้านั้นเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับมีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9แน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นปีอะไรที่ผมจะพูดถึงครับ นี่ฮะคือปี 2551 แบบบางขออภัยครับแบบพระเศียรใหญ่นะครับปี 2551 นั้นมีจำนวนการผลิตนะครับพระเศียรใหญ่นั้นอยู่ที่ 18,450,000 เหรียญครับซึ่งน้อยกว่าพระเศียรเล็กครับปีนี้คือปีที่เปลี่ยนถ่ายระหว่างพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่พระเศียรใหญ่เป็นแบบนี้ ถ้าพระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้นะครับที่เขาเรียกกันนะครับเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่าพระเศียรเล็กพระเศียรเก่าส่วนนี้คือพระเศียรใหม่นะครับหรือว่าพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายในปี 2551 ซึ่งทำให้ภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นดูเป็นปัจจุบันและดูเหมือนพระองค์มากที่สุดในขณะเวลานั้นนั่นเองครับปี 2551 นะครับผลิต 18,450,000 เหรียญทำไมผมรับซื้อครับผมตามหาปี 2551 ในแบบที่ผมรับซื้อนะครับผมยินดีที่จะประเมินราคาให้ตั้งแต่300 บาทถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆไปเจอแบบนี้ครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะถ้าไปเจอเหมือนเหรียญนี้นะครับที่ผมนำมาให้กับเพื่อนๆดูนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไปเจอเหรียญปีนะฮะ 2551 ในมือนะครับดูก่อนใช้อย่าเพิ่งนำไปใช้ถ้าเจอลักษณะแบบนี้ขายได้ที่นี่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ครับ นี่ฮะเป็นเหมือนปี 2555 อย่างนี้นะครับ ถ้าท่านไปเจอในปี 51 นี้นะฮะผมรับซื้อนะครับเนื่องจากว่าจำนวนการผลิตก็ไม่เยอะ 18 ล้านเศษและมีลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปเจอปี 51 ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะเป็นเหมือนรูปไข่แบบนี้ นะครับผมเริ่มประเมินราคาสตาร์ทไปที่300 บาทนะครับด้านหน้าเป็นแบบไหนครับขอให้เป็นแบบนี้ครับสตาร์ทที่300ถึง 3,000 ต่อเหรียญครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญของเพื่อนๆนะครับปี 2551 นะครับพระเศียรใหญ่เป็นแบบนี้ครับสตาร์ทที่ 300 ถึง 3,000 บาทครับขึ้นอยู่กับความใหม่ของเหรียญและขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญว่าเหรียญนั้นมีการเป็น mid error coin นั้นขนาดไหน ขนาดก็คือหมายถึงว่านะครับขนาดของเนื้อที่เป็นนิกเกิลเนี่ยวิ่งเข้ามาเยอะแค่ไหน นะครับถ้าวิ่งเข้ามาประมาณกลางนี้ได้แน่ๆฮะ 3,000 บาทนะครับแต่ถ้าเต็มเหรียญนั้นอาจจะสูงถึง 5,000 บาทนะครับขึ้นอยู่ว่านะครับสภาพของเหรียญนะฮะเหรียญที่เกิดขึ้นแบบ mid error coin แบบนี้นั้นจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยนั่นเองนะครับในการประเมินราคาของเรานะครับใครพบเจอเหรียญนะครับปี 2551 นะครับพระเศียรใหญ่ในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆครับอย่านำไปใช้เด็ดขาด Siam Channel ขอประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆไว้เก็บสะสมกันแล้วกัน สามารถติดต่อข้อมูลการซื้อขายกับเราได้ที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อเรา มีด้วยกันทั้งหมดนั้น 4 ช่องทางเลย มี QR code ให้มี ID ให้พร้อมส่งภาพประเมินราคาเลยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าของท่านมีราคาผมอ่านและหรือทีมงานอ่าน ประเมินราคากลับทันทีนะที่อ่านข้อความครับ ถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะรับข้อมูลในเรื่องของการผลิตและก็กระแสของเหรียญต่างๆ นั้น อยากจะรู้ข้อมูลตลาดการรับซื้อและรับซื้อซื้อขายอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ